ครับ <coughs> อันนี้ก็เป็นชุดนะครับ โมดูลนะตัวนี้นะเฉพาะตัวนี้นะครับ เป็นตัวโมดูล ultrasonic นะครับแบบชนิดพิเศษแบบกันน้ำไอ้กันน้ำหมายความว่ามันมีหัวเดียวแล้วมันก็กันน้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะกันน้ำนะ ปกติแล้วเนี่ยจะไม่กันน้ำนะครับ ก็คือลักษณะจะเป็นแบบนี้ นะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ มันไม่กันน้ำนะครับ เวลาน้ำเกาะตรงนี้ก็จะมีเสียประสิทธิภาพในการวัด ระยะนะครับ ออกไป คราวนี้ถ้ากันน้ำเนี่ยดีอย่างตรงที่ว่ามันโดนน้ำได้นั่นเองนะ เราก็ตั้งเฟรมไว้นะครับ เอาตรงนี้โผล่มานะ ส่วนนี้โดนน้ำได้ไม่เป็นไรนะครับ คราวนี้ตัวนี้ดียังไงฮะ โอ้โหแม่นยำทีเดียวเลย นะครับ ลองดูนะครับ ตัวนี้ห่างหน้าจอ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เซนนะครับ เข้าไปใกล้เรื่อยก็ลดลงเรื่อยๆ นะครับ มันสามารถใช้แทนตัวนี้ได้เลยนะครับ สามารถใช้แทนตัวนี้ได้เลยนะ เขียนโปรแกรมแบบเดียวกันเลยนะครับ <coughs> ส่วนตัวนี้ ถ้าใครต้องการทั้งชุดที่แสดงผลออกมาเลยวัดเอ่อเขาเรียกว่าวัดส่วนสูงได้ด้วยเนี่ยนะ ก็บอกผมนะครับ จะวัดเป็นระยะทางหรือจะวัดเป็นส่วนสูง ก็บอกผม ชุดนี้ก็จะเป็นชุดสำเร็จอีกอันหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะราคาแพงกว่ารุ่นที่เป็นตัวนี้นะครับ เพราะรุ่นนี้มันไม่กันน้ำนั่นเอง ต้องมีสองหัว ตัวหนึ่งส่งอีกตัวหนึ่งรับ แต่ตัวนี้ไม่ต้องนะฮะ มีหัวเดียวนะครับ มีหัวเดียวส่งและรับในตัวเดียวเลยนะครับ โอเคนะครับ ผมอาจารย์ประเสริฐใช้งานง่ายจริงๆเลยนะตัวนี้ครับผม